มาถึงช่วง
ทั้งเด็ดทั้งโดน
นะครับแหมวันนี้ลีลานี่คุณไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยนะฮะ <laughs> แหม วันหลังมี acting หน่อยดีอยู่กับผมเนี่ยไม่ใช่อยู่กับคุณกิตินันท์คุณก็เอ้ยคุณปิยนันท์ขอโทษทีฮะ
โถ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 
คุณก็ใส่ซะเต็มที่เลยนะฮะแหมนะครับบางทีผู้ชมเนี่ยเขาก็อยากได้ความ
อืมนะ
fresh ความสดใหม่บ้างนะครับทางคุณนี่ก็ต้องใหม่ๆบ้าง
ซะงั้น
มากันที่เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยครับข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบอลไทยเลยทีเดียวนะฮะแฟนบอลนี่ถึงกับอึ้งไปเลยครับเมื่อทางสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับออกมายอมรับว่าได้ขายแบ็กซูเปอร์สตาร์ครับก็คือธีราทรบุญมาทันครับให้กับคู่อริอย่าง
ครับ อื ม ครับ อึ้ง ครับ
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้ว
อื ม
หลังจากเจ้าตัวครับมีความประสงค์ว่าอยากจะไปค้าแข้งในต่างประเทศแต่ว่าไม่มีสโมสรใดนะครับตอบรับข้อเสนอนะฮะไม่ไม่มีใครยื่นข้อเสนอมา
อ้าว อืม
ก็เลยมีเพียงแค่สโมสรในประเทศก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะที่ต้องการตัวไปแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยค่าตัวนะครับด้านกุนซือ
อืม
ทัชตะวันนะครับศรีปานหรือว่าคุณโค้ชแบนตะวันศรีปานเนี่ยนะฮะ
เออ เออ
ถึงกับงงเลยครับสำหรับเรื่องนี้เป็นโค้ชของเมืองทองนะฮะแต่งงครับบอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยนะฮะด้วยความสัตย์จริงเลยเพิ่งมาทราบเนี่ยว่า
อ้าวอืม
confirm
นั่นน่ะสิ
อ่านะครับถือว่าเป็นการ
แฟนบอลเองก็ยังงงนะ
ย้ายฟ้าผ่าทั้งทั้งคู่ฮะทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็เมืองทองแฟนงงเลยฮะ
ใช่ งงทั้งสองทีม
ทีมอื่นก็งงครับเอ้ยโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเกิดอะไรขึ้น
เออ คือทั้งสองทีมก็ไม่ได้ถูกกันอยู่แล้วว่าอย่างนั้น
อ่าผมว่าเขาเป็นแค่อาริกันในเกมฟุตบอลดีกว่านะครับคุณอย่าไปผ่านไปลากแฟนเขาก็รักกันเพื่อนเพื่อนผมก็มีทั้งคนที่เป็นเพื่อนเชียร์เมืองทองและบุรีรัมย์เขาก็เป็นเพื่อนกันได้แม่
อืม ซะอย่างนั้น เชียร์เมืองทอง อ๋ออ่าโอเคโอเคมาเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องราวที่ไม่รู้ว่าคุณตาเนี่ยต้องการจะสอนอะไรกับหลานกันแน่
นะครับ เรื่องอะไรครับ
นั่นน่ะสิครับอยากรู้ไหมฮะไปดู
ก็ต้องไปดูเลยฮะ
ครับผม สำหรับชายชาวอเมริกันวัย ห้าสิบสี่ ปี ถูกศาลรัฐแอริโซนาสั่งจำคุก หก เดือนด้วยความผิดฐานล่วงละเมิดเด็กด้วยการทิ้งหลานสาววัย ห้า ขวบไว้ในทะเลทราย
เดี๋ยวนะ
ใช่
ทิ้งหลานตัวเองเนี่ยนะห้าขวบเองอยู่กลางทะเลทรายเลยแล้วยังไงต่อฮะ
ใช่ ใช่ เออ พร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกที่บรรจุกระสุนและก็ง้างเรียบร้อย
เฮ้ย เดี๋ยวให้ปืนกับเด็กเนี่ยนะ
ใช่
แล้วไงฮะ
พร้อมสั่งให้เด็กยิงได้ทันทีเลยถ้าเจอคนไม่ดี
โอ้เราจะรู้ไหมใครไม่ดี
นั่นน่ะสิเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ
เรื่องเกิดเมื่อปลายปีที่แล้วอ่า
ครับหลังจากเขาขับรถกระบะพาหลานไปนั่งเล่นแล้วหายตัวไป จึงตามหาจนพบ
อืม ก็คือญาติพาพ่อแม่เนี่ยตามหาแล้วก็เจอตัวเด็กอ่า
ใช่ ถูกต้อง ขณะที่เจ้าตัวก็นั่งมัมเบอร์เกอร์อยู่ในร้านอาหารก่อนอ้างว่ารถเสียเลยออกไปหาคนมาช่วย
เอ้า เดี๋ยวนะ ใช่เหรอเขาอ้างแบบแปลกๆมากเลยนะฮะ
เออ
ดีนะไม่บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
อ้าวอันนั้นอะอันนั้นอันนั้นใช้เฉพาะเมืองไทย
นะครับ อัน เอาเหรอฮะอ๋อแหมนะครับ
รู้เท่าไม่ถึงการ เออนะ
พาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ดีกว่าครับที่ประเทศลาวครับที่เขาบอกว่าเป็นถ้ำใหญ่และใหม่มากเลยนะครับ
อืม ครับ อืมนะผม
สำหรับที่นี่ครับถ้ำนี้นะครับอยู่ที่ เมืองไซครับแขวงอุดมชัยคุณเคยไปมาหรือยัง
ยังไม่เคย
คุณเคยไปแถวแถวเชียงของใช่ไหมฮะ
ใช
อ่ยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นมากสักเท่าไหร่นะครับ
อ้าวเหรอเอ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 อ
ชื่อว่าถ้ำจอมอองครับ
อ๋อ
ซึ่งทางการเนี่ยพยายามที่จะเผยแพร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเลยนะฮะ
ครับ
ถ้ำนี้เป็นถ้ำขนาดใหญ่ครับ มีความสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งครับ มีความยาวเนี่ยประมาณ
อืม
สี่ กิโลเมตรนะฮะ
โอ้โห
ไปตามเทือกเขาต่างๆนะครับ แล้วก็มีความกว้างเนี่ยตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบ เมตร
ครับ
สูงตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยนะฮะ
อื ม
บางแห่งมีธารน้ำไหล มีแอ่งน้ำที่สามารถลงเล่นได้
โอ้โห
มีหินยอก เอ้ย ขอโทษฮะ หินงอกหินย้อยครับสวยงาม
อ๋อ อ่ะอ่ะ
รวมถึงสิ่งที่เรียกว่านมผา
อืม
รู้ไหมอะไร
มันคือ
อ่า คุณก็ไม่รู้นะฮะ
ไม่รู้อะดิ
อ่า นะครับ นมผาเนี่ยนะครับ อย่างในรูปนะฮะ หินย้อยทรงเต้านมสตรีหนึ่งคู่
<laughs> โอ้โห
แม้จะดูไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในทุกถ้ำนะฮะ
อืม
ที่จะแบบว่าเป็นเต้าคู่ขนาดนี้นะครับ
เออ อืมน่าสนใจน่าสนใจ
น่าน่าไปมากครับ
ครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะมาดูข้อสันนิษฐานใหม่สำหรับพระราชวังต้องห้ามของจีน
อ่าผมอยากไปมากเลยทำไมฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เออ
โบราณคดี
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นนั่นน่ะสิฮะพิพิธภัณฑ์พระราชวังในกรุงปักกิ่งก็ยืนยันว่าค้นพบวัตถุโบราณสมัยราชวงศ์หยวนที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานกว่า หกร้อย ปี โดยขุดพบระหว่างการซ่อมบูรณะในเขตโบราณสถานนี้ ขณะที่นักโบราณคดีจีนหลายคนเชื่อมั่นว่าการขุดค้นพบครั้งนี้จะคลี่คลายปริศนาตำแหน่งของพระราชวังจักรพรรดิกุบไลข่านในยุคราชวงศ์หยวนศตวรรษที่ สิบสาม
ทำไมฮะ
อาจจะอยู่ข้างใต้พื้นพระราชวังต้องห้ามนั่นเองนะฮะ
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันรอเขาขุดค้นให้ได้เรียบร้อยก่อนนะครับเราอาจจะ
อืม ครับผม อืม ได้ไปเที่ยว
ได้ข้อสันนิษฐานใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของพระราชวังต้องห้ามนี้นะครับปิดท้ายจากจีนไปใกล้ๆจีนนิดหนึ่งก็คือเกาหลีใต้ครับผม
อ่า ใช่แล้วครับ อืม อ้าวมีอะไรมีอะไรมีอะไร
เกาหลีใต้นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอดอลสาวครับไอดอลสาวก็คืออ่าพวกนักร้องนะครับนักร้องวงต่างๆนะครับที่
อ๋ อ อืม อ่า
เราเห็นกันเยอะแยะมากมายของเกาหลีนี่ถือว่าเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วแต่ละคนนี่โมเออไม่ใช่ฮะคือทำให้ดูดีมาแล้วนะครับแต่ว่าน้อยนักนะครับที่เราจะเห็นหน้าสดของพวกเขานะครับ
<laughs> เออเออเข้าใจเข้าใจ อืมหน้าสดเลยเหรอ
โดยทางสังคมออนไลน์ของเกาหลีใต้ครับที่ชื่อว่าบาด้าครับ
อืม
ได้รวบรวมภาพของสาวไอดอลแห่งวงการเพลงเกาหลีใต้ในยามไร้เครื่องสำอางครับ
หาหน้าสด
อ่ามาให้ชมกันนะครับทั้งจียอนอึนจองครับ
เออ
แห่งวงเทียราครับ
อืมอืม
นานะแห่งวง After School
อ๋อ
นาริชากับกาอินจากวงบาวไอเกิล
อืม
มินแห่งวงมิสเอครับ
อ่ะฮะ
หลายคนเนี่ยก็ได้รับคำชมจากแฟนๆนะครับว่าดูสวย
เออ อ
แม้จะไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย
ืม เออนะ
บางคนเนี่ยดูสดใสบริสุทธิ์ต่างจากภาพยามที่เธอแต่งหน้าจัดเวลาอยู่บนเวทีโดยสิ้นเชิงเลยครับ
อืม
อือหือนะครับแต่ผมเนี่ยชอบผู้หญิงที่ไม่ค่อยแต่งหน้ามากกว่า
อ่าเข้าใจเพราะว่ามันดูเป็นธรรมชาติดีแต่งหน้าไปมันก็ลำบากอ่ะ
นะครับ ใช่ ทำไมฮะ
ไหนจะต้องแบบล้างเมคองล้างเมคอัพอย่างเงี้ยเออ
เอ้าเขาเขาก็ก็ความสุขของเขานะฮะ ครับ
โอเคครับ วันนี้ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ